นะครับ เราจะพูดถึงวิธีการแก้หาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือการจับมันมาเท่ากัน วิธีที่ 2 ก็คือการกำจัดตัวแปรชนิดใดชนิดหนึ่ง วิธีที่ 3 ก็คือการเอาสมการหนึ่งแทนลงไปในอีกสมการหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค มาดูทีละอย่างนะครับ นะ การจับมาเท่ากัน ถ้าแบบนี้เราจะใช้เมื่อสมการนั้นอยู่ในรูป x เท่ากับ หรืออยู่ในรูป y เท่ากับครับ อย่างอันเนี้ย สมการแรกก็อยู่ในรูป y เท่ากับ สมการที่ 2 ก็อยู่ในรูป y เท่ากับใช่ไหม งั้นจับมันมาเท่ากันเลยครับ เพราะว่ามันก็เท่ากับ y ด้วยกันทั้งคู่ นะจับสมการที่ 1 เท่ากับสมการที่ 2 ก็จะได้ 3x ลบ6จะเท่ากับ 14ลบ 2x นะเพราะว่าเท่ากับ y ด้วยกันทั้งคู่ นะ ตัวแปรก็ย้ายมาฝั่งนี้เนาะ ลบ 2x ย้ายมาก็บวก 2x ลบ6ก็ย้ายมาบวก6ก็จะได้ 5x เท่ากับ 20นะ x เดียวก็ 20 หารด้วย 5 ก็จะได้ y เท่ากับก็จะได้ x เท่ากับ 4 พอได้ x แล้วก็แทนย้อนกลับไปหา y โดยแทนเข้าไปในสมการ 1 ก็ได้ สมการ 2 ก็ได้ ก็เลือกเอาสัก 1 อย่างนะครับ หา y โดย แทน x ที่รู้มาแล้วนะครับ แทน x เท่ากับ4นะ ลงในสมการ 1 หรือ 2 ก็ได้ ตอนนี้ขอเลือกแทนในสมการที่ 1 แล้วกันนะครับ y เท่ากับ 3x ลบ6แทนที่ x ด้วย 4 3 4 12 ลบ 6 ก็เหลือ 6 เพราะฉะนั้นเนี่ย คำตอบ ของระบบสมการนี้ ก็คือ x เท่ากับ 4 y เท่ากับ6นะถ้าเขียนกราฟ มันก็จะไปตัดกันที่ เขียนกราฟจะตัดกันที่ จุด 4 6นะ คำตอบ ของระบบสมการมันก็คือจุดที่มันตัดกันนั่นเองนะครับ